ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ สุสานพันธมิตรที่เสียชีวิต ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับก็ข้างหน้านั่นเป็น สุสานพันธมิตรที่มี พบรายชื่อว่าเสียชีวิตอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรี ก็
สุสานตั้งอยู่ใจกลางของจังหวัดกาญจนบุรีเนาะอยู่ด้านซ้ายมือก่อนถึงสะพาน ข้ามแม่น้ำแควเนาะสะพานรถไฟเนาะ ที่จะข้ามและเป็นที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเนาะ สุสานนี้ก็จะมีชื่อ ของผู้เสียชีวิตแล้วก็มีวันเดือนปีเกิดของผู้เสียชีวิตเนาะก็บอก ไว้ที่บริเวณหลุมเนาะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาก็ ควรให้ความเคารพแก่หลุมศพด้วยนะครับ สำหรับทหารพันธมิตรเหล่านี้ก็เป็นทหารที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองหรือบางคนก็ถูกจับเป็นเชลยแล้วมาสร้างทางรถไฟข้ามแม่น้ำแควเพื่อเชื่อมต่อไปยังประเทศพม่าเนาะและเกิดเสียชีวิตในระหว่างการก่อสร้าง สุสานพันธมิตรแห่งนี้จัดว่าเป็นสุสานที่มีการออกแบบ และการจัดวางที่สวยงามเนาะเป็นระเบียบ สำหรับใครที่เข้ามาเยี่ยมชมสุสานพันธมิตร ก็ได้เห็นถึงการออกแบบที่มีความเป็นระเบียบสวยงามและมีการจัดวางที่เรียบร้อย เหมาะไอสำหรับผู้ที่เสียชีวิตใน การทำสงครามเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และรับชมนะครับ